วันนี้เราจะมาพูดกันต่อเนื่องในเรื่องของอที่ 4 ก็คือสุขอนามัย ตัวสำคัญคือเรื่องของท้องผูกนะหลายท่านบอกว่าฉันถ่าย 3-4 วันครั้ง แต่ถามว่าจริงๆแล้วถ้าจะสุขภาพดีเนี่ยควรจะถ่ายยังไงคะ ตามหลักของทางสุขภาพเรื่องลำไส้เนี่ยเราอยากจะให้ทานเสร็จแล้วต้องถ่ายไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะอาหารเข้าปากต้องออกทางก้นไม่เกิน 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นคือหมายความว่าต้องถ่ายอุจจาระทุกวันถูกไหมคะทีนี้วิธีให้ถ่ายอุจจาระทุกวันเนี่ยคืออะไรบางท่านลืมไปห้องน้ำเนี่ยเราเรียกว่าห้องสุขาหมายความว่าไงคะ เราจะเข้าไปถ่ายได้อย่างดีเนี่ยมันต้องมีความผ่อนคลายนะมีความสุขเพราะว่าลำไส้เราคุมด้วยระบบประสาทอันหนึ่งเรียกว่าระบบประสาทซิมพาเทติกนะคะซึ่งเป็นระบบประสาทแห่งความผ่อนคลาย ถ้าเราเครียดเนี่ยไอ้ระบบประสาทซิมพาเทติกเริ่มมาทำงานมันจะไม่ถ่ายก็เรียกว่าขี้หดตัวหายนะคะอีกงานหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของตัว เศษอาหารในลำไส้เราเนี่ย ถ้ามันมีไฟเบอร์น้อยนะเราจะทำให้การขับถ่ายลำบากเพราะว่าถ้ามี water soluble คือไฟเบอร์ที่ดูดซึมน้ำมันจะดึงน้ำเข้ามาทำให้มีการกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวจากข้างบนลงล่างเรียกว่า peristalsis นะคะงานหนึ่งก็คือการบริหารหน้าท้องนะคะถ้ากล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงก็ถ่ายได้สะดวกนะแล้วที่สำคัญมันมีระบบประสาทอันหนึ่งที่เรียกว่า gastrocolic reflex นะคะ gastric ก็คือกระเพาะ colic ก็คือ colon ลำไส้ใหญ่ถ้าเราดื่มน้ำหนึ่งแก้วนะมันจะมีการกระตุ้นจากกระเพาะอาหารไปที่ลำไส้ใหญ่ให้มีการบีบตัวนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องความบกพร่องของฮอร์โมนก็ได้นะคะเช่นถ้าเกิดท่านขาดไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยก็จะทำให้มีการท้องผูกเพราะลำไส้จะไม่ค่อยบีบตัวนะคะวันนี้หวังว่าเรื่องปัญหาเรื่องท้องผูกคงจะหายไปจากพวกเรานะคะแล้วก็ โอกาสที่จะเกิดปัญหาจากท้องผูกซึ่งมีมากมายไม่ว่าจะเป็นมะเร็งของลำไส้ใหญ่เองหรือว่า มีการเกิดมะเร็งของทั่วตัวเลยเพราะเนื่องจากสารตกค้างในลำไส้ที่เป็นจากอุจจาระเนี่ยมีสารพิษซึ่งจะอาจจะเข้าไปในกระแสเลือดและไปทั่วตัวทำให้เกิดร่างกายอักเสบและก่อเกิดมะเร็งได้นะคะหมอหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการป้องกันท้องผูกในวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ